พระอาจารย์ค่ะ อยากให้ พระอาจารย์ ให้รายละเอียดกับคุณสมบัติของพระโสดาบันเบื้องต้นเจ้าค่ะ
คุณสมบัติของโสดาบัน ศีลห้าบริสุทธิ์ จะไม่ยอมผิดศีลห้า มีศรัทธามั่นคง ความเป็นผู้มีศรัทธามั่นคง จะไม่ไป ถือข้อวัตรปฏิบัติที่ผิดโดยเด็ดขาด คือจะไม่เดินทางผิด ไม่ไปปฏิบัติ ถือศีลพรตข้อวัดปฏิบัติอะไรที่ถือผิดทางจะไม่ไปผิดทาง เพราะเราเข้าใจทาง ได้เข้าสู่กระแสพระนิพพานรู้จักทางที่ถูกต้อง ละสักกายทิฏฐิได้การยึดถือในขันธ์ห้าเนี่ยละได้โดยเด็ดขาด ที่ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราอยู่ในเรามีเรามาอยู่ในขันธ์ห้า ตัดขาด ตัดความสงสัยโดยเด็ดขาดที่จะมาสงสัยเคลือบแคลงใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตัดขาด ถ้าโดย จิตแล้วตัดจิตขาดไปห้าดวง จิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมี12ดวง คือโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2โสดาบันเนี่ยจะตัดขาดไปห้าดวง คือตัดโลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิด ความโลภที่ประกอบด้วยความเห็นผิดเนี่ยตัดขาดเรียกว่า ทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตเนี่ย5ดวง4ดวง แล้วก็ตัดโมหะที่ประกอบด้วยความสงสัยขาดอีกหนึ่งดวง ตัดไป5ดวงจิตตัดขาดเลยนะ แต่ว่าโดยธรรมก็คือตัดสกายทิฏฐิ การยึดถือในขันธ์ห้าเป็นตัวตน ตัดศีลพัตตปรมาส ความยึดถือในศีลพรต ตัดวิจิกิจฉาขาด ฉะนั้น จะเกิด ยังเวียนว่ายตายเกิดอย่างมากเพียง7ชาติ ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ และก็จะไม่เกิดในอบายภูมิโดยเด็ดขาด ปิดประตูนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ดีไหมอย่างนั้น ถ้ายังเป็นปุถุชน ยังมีสิทธิ์ไปไหมนรกเนี่ย ไปนรกเปรตอสุรกายไปแล้วไปเล่า ไม่รู้ว่าจะภพชาติจะยาวนานอีกนานเท่าไหร่ตอบไม่ได้เลย เนี่ย ดังนั้น คุณสมบัติโสดาบันก็เรียกว่า ตัดภพชาติไปมากมายเหลือ7ชาติ